สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม 2568 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 4 ตัวของ Apple นะครับ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าสูตรคำนวณของอาจารย์นั้นหลุดไปครับ ไม่มี 7 กับ 9 อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 0248 นะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 0468 นะครับ ทางเดินเลขของอาจารย์ก็ตามที่เลยนะครับ มีเข้ามีหลุด ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน เด่นบนงวดที่ 1/2 2568 Apple คำนวณได้ 0468 นะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเด่นล่าง เด่นล่างของอาจารย์งวดก่อนเข้าอยู่นะครับ มีเลข 2 หวยออก 23 ทางเดินเลขเด่นล่างของอาจารย์ 4 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดครับ สำหรับงวดใหม่ Apple คำนวณได้ 2468 ทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ เด่นล่างได้ 2468 นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นเหนือใต้แบบ 4 ตัวของแอดคม งวดที่ผ่านมาเริ่มงวดแรกนะครับ พ.ศ.ใหม่ อาจารย์คำนวณเข้า 2 ตัวนะครับ ก็คือ 3 กับ 7 3 ไปล่างส่วน 7 ไปด้านบนครับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่านแอดคมคำนวณได้ 1678 นะครับ 1678 เด่นเหนือใต้แบบ 4 ตัว งวดที่ 2 มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเด่นเหนือใต้แบบ 3 ตัว สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนมีเลข 9 นะครับ ไปบนเข้าหลักหน่วย หวยออก 779 23 สำหรับงวดใหม่แอดคมคำนวณได้ 589 ทุกท่าน 589 ชอบสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ เป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขติดบน เลขติดบนแบบ 4 ตัว สูตรนี้ของแอดคมงวดก่อนหลุดทุกท่าน ไม่มี 7 กับ 9 สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 6 7 8 9 นะครับ ต่อมาก็เลขติดล่างแบบ 4 ตัว สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนมา 2 ตัวเลยนะครับ ก็คือ 2 กับ 3 สำหรับงวดใหม่แอดคมคำนวณได้ 9012 นะครับ 9012 ต่อมาก็ลงแต้มให้ด้วยเลยนะครับ แต้มรวมล่าง สูตรนี้ของแอดคมงวดก่อนเข้าอยู่นะครับ มีแต้ม 5 2 กับ 3 ได้ 5 สำหรับงวดใหม่แอดคมคำนวณได้ 6 7 8 9 0 1 นะครับ 6 7 8 9 0 1 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแต้มล่างแบบ 4 ตัว สูตรนี้งวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของแอดคมคำนวณได้แต้ม 5 อยู่ทุกท่าน สำหรับงวดใหม่สูตรนี้ได้ 7 8 9 1 7 8 9 1 นะครับ แต้มล่างแบบ 4 ตัว ต่อมาก็แต้มรวม 3 ตัวสูตร 1 สูตร 1 ของอาจารย์งวดก่อนเข้าอยู่นะครับ มีแต้ม 3 สำหรับงวดใหม่ได้ 24 ขออภัย 2 3 4 6 7 8 นะครับ 2 3 4 6 7 8 ต่อมาก็สูตร 2 นะครับ สูตร 2 งวดก่อนหลุดครับ ไม่มีแต้ม 3 สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 4 9 0 2 7 8 ทุกท่าน 4 9 0 2 7 8 ต่อมาก็สูตร 3 สูตร 3 งวดก่อนก็หลุดนะครับ ไม่มีแต้ม 3 งวดใหม่ได้ 8 9 0 1 2 4 8 9 0 1 2 4 ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดบน เลขเด่นแบบ 4 ตัวของหนุ่มขอนแก่น งวดที่ผ่านมามา 2 ตัวเลยนะครับ ก็คือ 7 กับ 9 ทุกท่านครบบนนะครับหวยออก 779 ทางเดินเลขของอาจารย์สูตรนี้ 5 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดครับ สำหรับงวดใหม่หนุ่มขอนแก่นคำนวณได้ 8637 ทุกท่าน 8637 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ เลขติดบน งวดประจำวันที่ 1/2 2568 ต่อมาจะเป็นสูตรคำนวณหลัก 10 ของแอด pimmy งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ ไม่มีเลข 7 งวดใหม่ได้ 0456 8123 มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางหลักหน่วย หลักหน่วยงวดก่อนก็หลุดนะครับ ไม่มีเลข 9 สำหรับงวดใหม่ได้ 13 45 78 90 มัดรวมกันดูนะครับ 10 04 56 81 23 หน่วย 13 45 78 90 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น 10 หน่วยบน เลขเด่นแบบ 2 ตัวสูตรนี้ของแอดหนูน้ำทิพย์น้ำสมาย งวดที่ผ่านมาจะเป็นงวดที่ 2 นะครับ ที่ผมลงให้ แอดหนูน้ำคำนวณได้ 7 กับ 9 ก็มาทั้ง 2 ตัวนะครับ งวดก่อนหน้านั้นก็ได้ 7 กับ 9 มีเลข 9 เข้าหลักหน่วย งวดที่ออก 20951 งวดใหม่นี้จะเป็นงวดที่ 3 นะครับสำหรับสูตรนี้ ใครตามมารับไปนะครับแอดหนูน้ำให้มาแล้วคำนวณได้ 9 กับ 1 นะครับ 9 กับ 1 ใบเต็มทุกท่าน แนวทาง 10 หน่วยแบบ 2 ตัว ตามนี้ครับ แนวทางของหนูน้ำทิพย์หนูน้ำสมาย ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดสอสนามบินน้ำใบนี้เป็นแนวทางเด่นคู่ เด่นคู่ของอาจารย์ก็อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับงวดใหม่ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางสายใต้นะครับ สายใต้งวดที่ผ่านมา อยู่ตรงนี้ทุกท่าน 23สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เลขเด่นที่คำนวณได้ก็คือ 4 7 8 ครับ เด่นต่อมาก็ 4 กับ 7 เด่นสุดก็จะเป็นเลข 7 นะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวนะครับ เด่นตัวเดียวสายใต้ งวดที่ผ่านมาได้ 1 นะครับ ขออภัยได้ 3 นะครับ ตัวเด่นก็มาทุกท่าน หวยออก 23 สำหรับงวดใหม่ ตัวเด่นตัวเดียวได้เลข 4 ตัวรองก็คือเลข 5 ครับ มาต่อกันที่แนวทาง 10 หน่วยบนของแอดมีตัง งวดที่ผ่านมามา 2 ตัวเลยทุกท่านก็คือ 7 กับ 9 สำหรับงวดใหม่ได้ 97614 97614 ใบเต็มนะครับ แนวทาง 10 หน่วย วันที่อยู่ด้านล่างฝั่งทางซ้าย ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง สน.ล่าง สน.ล่างงวดก่อนมีเลข 3 นะครับ หวยออก 23 6 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่อยู่ด้านบนครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 461058 ทุกท่าน 461058 ถัดมาก็ดับ สน.บนนะครับ งวดที่ผ่านมาได้เลข 3 ก็ผ่านนะครับ สำหรับงวดใหม่ได้เลข 5 ทุกท่าน เป็นเพียงแนวทาง เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น ต่อมาก็ดับล่าง ดับล่างงวดที่ผ่านมา แอดมีตังคำนวณได้เลข 9 ก็ผ่านนะครับ หวยออก 23 งวดใหม่ดับล่างคำนวณได้เลข 7 ทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ